คนตอนนี้นะคะ หนูจะเข้าไปสวนไปเอาน้ำให้น้องวัว ก็มาเจอเด็กๆนะคะกำลังอ่ากรอกข้าวช่วยคุณน้านะคะ ทำไมเมื่อเช้าไม่เห็นไปไหนมา ฮะ <laughs> กรอกข้าวนะคะ อืม เด็กๆมาช่วยงานมากรอกข้าวค่ะ แดดร้อนมากค่ะทุกคน อันนี้น้องอะไรเนี่ย น้อง น้องอะไร น้องเอ๋สวัสดีครับ <laughs> อันนี้น้องปอ นี่ค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้วัวก่อน <laughs> เด็กๆช่วยงาน คนถึงสวนแล้วค่ะ น้องหมาก็เยอะมากค่ะทุกคน โอ้ย ไปลูกไป ไป เดี๋ยวจะพากันไปเอาวัวกินน้ำก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้แดดร้อนนะคะ ทุกคน และหนูไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลยค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะคะ ทุกคน แดดร้อนมากค่ะ โอ้ย เอาตัวใกล้ๆก่อนก็ได้ลูก อ่ะไปไปดูสุนัขสิคะ เลี้ยงน้องหมาด้วย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อีกหน่อยก็จะปล่อยน้องวัวแล้วค่ะ อีกหน่อย รออัด รออัดฟางก่อนนะคะ ไปแล้วทุกคน <laughs> ดูหมาน้อยหนู อ้าวไป ปล่อยมาเลยลูก นี่นะคะ จะเป็นงัวที่เราผูกไว้มีสามตัวนะคะ ทุกคน ดึงเชือกมันด้วยสิ แล้วก็ดึงพามันไปอ่ะ น้องไปดึงเชือกมันด้วย ไม่งั้นมันก็ไม่มานะ อ่า ไป ไป ไปเลย ไปเลย โอเค นี่ค่ะ เอาน้องวัวไปกินน้ำ สัญชาติของน้องวัวนะคะ มันก็จะเคยไปกินที่ไหน มันก็จะไปที่นั่นนะคะ ทุกคน นู่นอีกสองตัวอยู่นู่นทุกคน มีรถเกี่ยวข้าวด้วยค่ะ เกี่ยวยัง เกี่ยวกันยังไม่เสร็จเลย นี่เดี๋ยวให้หลานเอาน้องวัวไปกินน้ำก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะชีวิตอ่าของเด็กต่างจังหวัดนะคะ ของคนบ้านนอกก็จะนี่แหละค่ะเลี้ยงวัวนะคะ ประกอบเป็นอาชีพเสริม แต่ว่าวัวทุกวันนี้ราคาไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคน แต่ก็พอเลี้ยงอยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปทำงานอะไร เราก็เลี้ยงวัวทำสวนทำเกษตรอยู่ที่บ้านนะคะ เอามันไปกินเลยลูก ไล่มันไปเลย
ไป
น้องต้องตีก้นมัน
อืม
กินน้ำ นี่ค่ะทุกคนกินน้ำแล้ว โอเค ไม่กินเอาไปผูก เนี่ยเราก็จะจูงมาเลย ไปเลยเอามันไปเลยมันไม่กินหรอก สงสัยมันอิ่มแล้ว นี่กำลังเอาวัวไปผูกนะคะทุกคน ทุกคนคะด้วยความที่อากาศมันร้อนนะคะ หนูก็เลยมาหลบที่ต้นไม้ แต่ว่าหนูให้หลานไปอ่าผูกน้องวัวให้ค่ะหลานหนู <laughs> ผูกน้องวัวอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเค เอาละค่ะทุกคนตอนนี้หนูก็ไปแล้วนะคะ จะกลับบ้านค่ะหลังจากที่เอาน้องวัวกินน้ำเสร็จนะคะ ก็จะกลับบ้านกับหลานชายค่ะ บ๊ายบาย